สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วสำหรับ Pairinjoo Gurulove นะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วใน อี พี สามสิบสี่ แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ก็จะมีหัวข้อในการที่จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ถ้าเราเกิดมีปัญหา มีปัญหาอะไรขึ้นก็ตาม วิธีการที่จะให้คิดว่าทางแก้ไขที่ง่ายสุดเลยก็คือขอให้เริ่มจากการแก้ไขที่ตัวเองค่ะ อันนี้ก็โดยส่วนตัวแล้วไพลินเนี่ยก็คือเอ่อใช้เขาเรียกว่าเป็นทริคของตัวเองเลยนะคะ คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้ไม่ได้โทษตัวเองนะคะ แต่เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆเวลาอยู่กับคนรัก ถ้าเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ถ้าเป็นไปได้นึกออกไหมคะ ขอให้ แก้ที่ตัวเองก่อนเลย เอาง่ายๆเลยค่ะสมมุติเราทำงานอยู่เนี่ย เรามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นปุ๊บ หรือมีปัญหาในที่ทำงาน อันดับแรกที่บอกแหละ ไม่ ไม่ต้องหาคนผิดก่อน แล้วก็ควรที่จะหาทางแก้ไข แต่สิ่งที่สำคัญคือ ไม่ว่าในกลไกการทำงานกระบวนการขั้นตอนต่างๆเนี่ย เราเข้าไปเกี่ยวตรงไหนเนี่ย ขอให้เริ่มจากตัวเราก่อน เอ่อ ถ้าสมมุติว่าให้เพื่อนๆลองสังเกตดู เรา เราลองเริ่มเอาไปทำแบบนี้ดู ก็คือพอเริ่มจากตัวเราปุ๊บเนี่ย พอเราบอกว่ายกตัวอย่างถ้ามีเรื่องผิดพลาดขึ้นมาปุ๊บเราจะบอกว่าเนี่ย ตรงเนี้ย สมมติทั้งกระบวนการอย่างเงี้ยค่ะ มีการผิดพลาดประมาณสิบจุด เราอาจจะบอกว่าเนี่ยเรา เราเป็นคนทำจุดที่เจ็ดที่แปดผิดนะ สักพักมันจะมีคนในกลุ่มเราเนี่ยแหละ หรือเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยเขาก็จะพูดขึ้นมาเลยว่า เออไพลินทำตรงนี้ผิดใช่ไหม เราก็ทำส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองผิด อย่างเงี้ยค่ะ คือพอเริ่มมีคนเริ่มแสดงสปิริตออกมาก่อน หรือว่า พอมีคนเริ่มพูดขึ้นมาก่อนว่าเราอะทำอะไรผิดตรงนี้ปุ๊บ ทุกคนเนี่ยก็จะเริ่มมองข้อเสียของตัวเอง หรือ มองข้อผิดของตัวเอง ข้อผิดพลาดของตัวเองขึ้นมา การที่ทุกคนต่างยอมรับ แล้วก็ที่จะยอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเอง แล้วก็จะได้เกิดการเรียนรู้เพื่อที่จะแก้ไขกันต่อไป เพราะฉะนั้น ใน ใน อี พี นี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้เลยนะคะว่าให้ลองใช้วิธีนี้ดู ก็คือถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น อันนี้ในกรณีที่คงไม่ต้องบอกนะคะ หมายถึงว่าเป็นการทำงานที่ไปเกี่ยวพันกับผู้อื่น เพราะถ้าเกิดเราทำด้วยตัวของเราเองเนี่ย ไม่ว่าเราทำเราทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราทำผิดก็คือเป็นตัวเราเอง แต่ถ้าเป็นงานกลุ่ม หรือว่าเป็นงานขององค์กร หรือแม้กระทั่ง เรื่องของส่วนรวมอะค่ะ คือถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นเนี่ย ก็ขอให้คิดไว้ก่อนเลยว่า ควรจะเริ่มจากตัวเรา เป็นการถ้าเกิดเราจะแก้ปัญหาเนี่ย หรือคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย ก็ให้เริ่มจากตัวเราก่อนเลย ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า สิ่งที่สำคัญพอเรายอมรับก่อนเนี่ย ทุกคนในกลุ่มเราเนี่ย หรือในองค์กรเนี่ย เขาก็จะมองเห็น แล้วเขาก็จะได้เห็นข้อเสียของตัวเองด้วย ถ้าเขายอมรับมาเนี่ย ทุกคนก็จะเกิดการยอมรับ แล้วก็จะมีการเรียนรู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงต่อไป ซึ่ง ไพลินก็เชื่อว่ามันจะเกิดการพัฒนาไปในการที่ดีขึ้น แล้วกระทั่ง เอ่อแล้วกระทั่งทุกวันนี้ตัวเองก็ใช้วิธีนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเนี่ยรับรองได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่มีปัญหาอะไรที่เราแก้ไม่ได้เพราะว่าปัญหาทุกอย่างเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็จะเราก็จะร่วมมือกันในการหาทางแก้ไข และถ้าทุกคนรู้ว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนแล้วแก้ตรงนั้นปุ๊บ สุดท้าย มันก็จะกลับมาเกิดเป็นความสมบูรณ์แบบแล้วทุกอย่างก็จะกลับมาสู่ความปกติและความและและเป็นสิ่งที่ผลงานออกมาก็จะได้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อคิดไว้เท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับ Pairinjoo Gurulove ถ้าไงวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ